สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุคนแฟนพิงแฟนคลับ ของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ วันนี้ อยู่ที่อุทุมพรพิสัยค่ะ มาสู่แม่หมูหวานกับสู่เหย้าสู่ลั่งสู่เฮียนสู่ซาน มาเด้อขวัญหมูหวานเอ้ยขึ้นมาอยู่เฮียนอยู่ซานเด้อเจ้าไปล้อลองอยู่ทางไหนเจ้ากลับขึ้นมาเด้อหวานเอ้ย ชิวๆค่ะพี่น้องสามแยกมรณะ หน้าบ้านหมูหวานนะคะ บรรยากาศชิวๆกับการย่างหมูย่างไส้ เออ ชิวๆกับวันพักผ่อนนะคะ อันนี้แจ๊กกี้ก็จะได้ไปเฮ็ดธุระไปเคลียร์ธุระธุระ ต่างๆนานา อืม เมื่อบรรยากาศหน้าบ้านค่ะ feel หน้าบ้านนะคะทุกคนสามแยกค่ะ ชิลมากเลยมาได้เพื่อนบ้าน นี่นะคะ เราย่างหมูกันกินอยู่ที่หน้าบ้านเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ นี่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 สามแยกนะคะคันรถเจิดมานี่ก็คือแมนเลยค่ะ ว่าผู้ใดกับผู้หนึ่งล่ะค่ะ นี่เป็นร้านของหมูหวานนะคะนี่ค่ะหาลังคนถามว่าหมูหวานเฮ็ดงานหยังอยู่ไสเอออยู่อุทุมพรพิสัยนะคะเพิ่นอ่ารับอ่าเฮ็ดฉากเฮ็ดหยังพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่กองเอเล่อยู่นี่ มันเป็นป้ายหาเสียงเรียกตั้งอบจอบตเด้อค่ะ อืมเพิ่นเฮ็ดอ่า งานแบบเปิดร้านพรีเวดดิ้งสตูดิโอผู้ใดสิแต่งหน้ากีฬาสีดำมาหยอกดำมาเยอะเออ อยู่นี่ครบจบทุกอย่างนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวกับนี่เอออันนี้แฟนเพิ่นค่ะน้องบิ๊กนะคะ แฟนพี่หมูหวานค่ะ นี่แหละผู้เฝ้าร้านเฝ้าหยังให้ย่ามเพิ่นไปอ่า อ่าย่ามเพิ่นไปหาสาวแจ๊กกี้กับมีน้องนิกดูแลนะคะมื้อนี้เพิ่นปิกนิกกันสองคนค่ะแจ๊กกี้มาเป็นก่อขอข้อเขาอาหารทะเลมึงเสียแท้ละมื้อนี้กินหอยนางรมหลายแท้ละโอ้ยเนาะอืม มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันผู้ใดอยู่ใกล้ๆอยู่อุทุมพรพิสัยจังหวัดอ่าศรีสะเกษนะคะ กับบรรยากาศ ยี่สิบ องศาลมวอยๆ ได้ feel มาก เออ จะมันกินข้ามไงเนาะอืม พูดนะครับพี่น้องค่ะโอ้ยหลากหลายอย่าง อันนี้น้องบิ๊กทำได้ทุกอย่างเลยนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการร้านเออเป็นเมียเจ้าของร้านแหละอะแล้วก็แต่งหน้าแน่ ขึ้นโค้งก็ได้จัดดอกไม้ก็สวย เออนะคะมีการมีงานเอินใส่หมูหวานสตูดิโอได้นะคะอ่าที่ร้านอยู่สามแยกมรณะนะคะ อยู่ในตัวอุทุมพรค่ะ เบอร์โทรอะไรนะบอกไว้ก่อนเผื่อมีคนอยากจัดงาน
มิจฉาชีพ
<laughs> โอ้กลัวมิจฉาชีพเหรอคะเอาเอาเอามากินน้ำกันครับพี่น้องค่ะแซ่บๆค่ะ มาเด้อมาเด้อยิ้มแน่ยิ้มแน่โอ้ยเออโอ้ย